หากจะพูดถึงเกมแนว Farming Simulation หรือที่บ้านเราเรียกติดปากว่าเกมปลูกผัก หนึ่งในเกมแรก ๆ ที่นึกถึงก็น่าจะมีชื่อ Bokujo Monogatari หรือ Story of Seasons อยู่ด้วยแน่นอน ที่สำหรับแฟนๆ เกมยุคเก่าอาจจะคุ้นกับชื่อ Harvest Moon มากกว่า และภาคที่ถือว่าทำเอาไว้ได้ดีมากๆ ในช่วงปี 2003 ก็คือ Harvest Moon A Wonderful Life ผ่านมากว่า 20 ปี ทีมงานก็ได้นำเอาภาคนี้กลับมารีเมคใหม่อีกครั้ง ที่ยังคงใช้ชื่อภาคเดิม แต่เปลี่ยนชื่อเกมใหม่ด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์ ก็มาดูกันว่าการกลับมาคราวนี้ นอกจากงานภาพแล้วจะมีการเพิ่มเติมและปรับเปลี่ยนให้กลับมายืนหนึ่งในตลาดที่มีเกมแนวนี้มากมายได้หรือเปล่า ใน Story of Seasons A Wonderful Life Review หากคุณกำลังมองหา controller แบบมีสายสักตัว เอาไว้เล่นกับ Nintendo Switch PC และอุปกรณ์ Android ขอแนะนำ Gamesir T4 Kaleid ด้วยการออกแบบกระชับมือ layout การจัดวางปุ่มที่ถนัด สัมผัสการกดที่หนักแน่น ตอบสนองรวดเร็ว และยังมาพร้อมฟีเจอร์มากมาย เช่นปุ่มด้านหลัง ปรับเทอร์โบ และอื่นๆ ที่สำคัญก็คือมีดีไซน์สุดเท่ โดยเฉพาะเอฟเฟกต์ไฟสุดล้ำ และยัง customize ได้ตั้งแต่ปุ่มอนาล็อกไปจนถึงระบบไฟ เอาเป็นว่าแค่หยิบออกมาเล่นก็ cool สุดๆละ ใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ทางร้านค้าไอทีหรือร้านเกมชั้นนำทั่วไป หรือจะคลิกจากลิงก์ใน description ก็ได้เช่นกัน ฉากหลังใน A Wonderful Life คือ Forgotten Valley ที่ซึ่งผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างเรื่อยเปื่อย ราบเรียบ เราจะได้รับบทเป็นผู้หลงทางและเคว้งคว้าง ไม่รู้จะทำอะไรต่อ จนได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี้ และตัดสินใจที่จะพลิกโฉม ฟาร์มเก่ารกร้างของคุณพ่อ ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แล้วก็เข้าสู่ flow ที่หลายๆคนคุ้นเคย ที่เราจะต้องปลูกพืชผล เลี้ยงสัตว์ หาคู่ครอง แต่งงาน สร้างครอบครัว และมีความสุขกับชีวิตสุดชิล เพราะนี่คือ Story of Seasons เราสามารถสร้างและ customize ตัวละครใน A Wonderful Life ได้ทั้งชายหรือหญิง และตัวเกมก็จะอ้างอิงเพศ เพื่อให้สามารถเลือกคู่ที่จะมีชาย 4 คน และหญิง 4 คน ซึ่งการปรับแต่งเองอาจจะดูน้อยไปสักหน่อยหากเทียบกับเกมยุคนี้ แถมเสื้อผ้าหลาย ๆ ชุดยังดูซ้ำๆกันอีก แต่ถ้าหากเทียบกับต้นฉบับก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาอยู่บ้าง สิ่งแรกที่สังเกตได้เมื่อเริ่มเล่น คือจากเดิมตัวเกมจะใช้เวลา 30 วัน ถึงจะเปลี่ยนฤดูกาล แต่รอบนี้จะเหลือแค่ 10 วันเท่านั้น ที่จุดนี้จะถูกผูกเข้ากับการเล่าเรื่องภายในเกม โดยจะถูกแบ่งออกเป็น 6 บทหลัก แต่ละบทจะวนลูปตามฤดู คือใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ใบไม้ร่วง และหน้าหนาว ซึ่งภายในช่วงเวลาที่กำหนดนี้ เราจะต้องแต่งงานกับใครสักคน ไม่อย่างนั้นจะถูกบังคับให้แต่ง ที่ก็รู้สึกว่าตัวเกมกดดันแล้วก็เร่งรัดเกินไปหน่อย สำหรับใครที่เคยผ่านเวอร์ชันเดิมมาฉบับรีเมคนี้ มีการเพิ่มอีเวนต์ใหม่เข้ามากว่า 70 เหตุการณ์ หรือสามารถเข้าไปเช็คความใกล้ชิดกับชาวบ้านแต่ละคนได้ผ่านไดอารี่ของพวกเขา หรือในหน้าเมนูส่วนของความสัมพันธ์ นอกจากนั้นยังมี Encyclopedia ที่จะเอาไว้ดูไอเทมที่เรามีและอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็เคยเห็นจากในภาคหลังๆของแฟรนไชส์นี้อยู่แล้ว นอกจากนั้นยังมีการใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาอยู่บ้าง เช่นระบบ Request ที่ชาวบ้านสามารถร้องขอไอเทมบางอย่างในกระดานข่าวของเมือง และเมื่อทำสำเร็จก็จะได้มาซึ่งรางวัล แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ให้กับชาวเมืองอีกด้วย นอกจากนั้นเวอร์ชันรีเมคนี้จะเปลี่ยนจากการนอนแล้วก็กินเวลาในเกมครั้งละ 7 ชั่วโมง มาเป็นตื่นตอน 6 โมงเช้าแทน แต่หากเราทำ quest และได้นาฬิกาปลุกมา ก็จะสามารถเลือกหลับแล้วก็ขยับเวลาได้ สิ่งที่ถูกปรับปรุงใน A Wonderful Life เวอร์ชันนี้ คือการทำให้สิ่งต่างๆที่ซ้ำซากน่าเบื่อกระชับมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบ Item Stacking หรือการที่เราสามารถเลือกขายของได้มากกว่า 1 ชิ้นต่อครั้ง หรือการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ แต่ตัวเกมก็ยังมีจังหวะให้ผู้เล่นลองผิดลองถูกอยู่บ้าง และต้องคอยอ่าน tutorial ในโน้ตที่ถือว่าค่อนข้างละเอียด ตั้งแต่ความถี่ในการรดน้ำต้นไม้ไปจนถึงจะสามารถหาซื้อสัตว์ได้ที่ไหน แต่จริงๆ ก็น่าจะเป็นการดีกว่าหากการสอนนั้นเป็น pop-up ขึ้นมาในหน้าจอขณะเล่นเลย อีกสิ่งที่น่าเสียดายก็คือ UI และหน้าเมนูของเกม ที่ทีมงานยังไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ เนื่องด้วยต้นฉบับของภาคนี้มีการใส่องค์ประกอบเฉพาะเข้ามา แต่เวอร์ชันนี้กลับเอาเสน่ห์เหล่านั้นออกไป และกลายเป็นแบบเรียบๆ plain ๆแทน แถมฟีเจอร์ basic บางอย่างยังถูกตัดออกไปอีก เช่นตัวบอกปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในที่รดน้ำต้นไม้ หรือแม้แต่เกจ stamina ที่กลายเป็นแบบทื่อๆ ไม่เหมือน original ที่เป็นรูปหัวใจ แม้ว่าจะมีการเพิ่มอีเวนต์และฟีเจอร์บางอย่างที่ทำให้เกมดูทันสมัยขึ้น แต่ A Wonderful Life ยังคงนำเอาข้อสังเกตเดิมๆ ตามมาอยู่ในเวอร์ชันนี้ด้วย นั่นก็คือความซ้ำซากของกิจกรรมต่างๆ ที่แม้จะเป็น loop ปกติของเกมแนวนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าหลายๆเกมก็สามารถใส่อะไรเข้าไปให้ผู้เล่นรู้สึกสนุก และไม่เบื่อในการปลูกพืชผล เลี้ยงสัตว์ ตกปลา หรือขุดหาของต่างๆ แต่ไม่ใช่กับเกมนี้ และมากไปกว่านั้น เพราะบทพูดของ NPC ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวัง ที่ชาวบ้านแต่ละคนจะมีคำพูดแค่ไม่กี่ประโยค ที่จะเปลี่ยนตามซีซั่น หรือบางตัวก็แทบจะไม่เปลี่ยนเลยก็มี ลามมาจนถึงคู่สมรสของเราเอง ที่หาความหลากหลายได้น้อยมากๆ ที่จุดนี้เองก็ทำให้อารมณ์ของการเข้าร่วมกิจกรรม หรืองานฉลองต่างๆ ลดลงไปอย่างมาก งานภาพเป็นอีกส่วนที่อัปเกรดขึ้นมาเมื่อเทียบกับต้นฉบับ แต่หากเทียบกับเกมยุคปัจจุบันเองก็อาจจะดูธรรมดาไปสักหน่อย แม้จะมองว่าเป็นเกมที่ไม่ได้เน้นกราฟิกก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของผู้คนและสัตว์ต่างๆ ก็ดูแข็งๆ พอจนถึง performance หรือการแสดงผลก็ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ อย่างพวก draw distance หรือระยะการมองเห็นไกลๆ ก็ยังไม่ค่อยละเอียด ไปจนถึงเอฟเฟกต์เงาก็ผิดเพี้ยน งานด้านเสียงก็เช่นเดียวกันที่มีการเพิ่มเติมจากของเก่าบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ว้าวอะไรมากมาย เช่นเพิ่มซาวด์แทร็กจากซีซั่นละเพลงมาเป็น 2 เพลง ส่วน sound ด้านอื่นๆ ก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานของแฟรนไชส์ สิ่งที่ Story of Seasons A Wonderful Life ถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุด น่าจะเป็นอารมณ์ความ nostalgia สำหรับผู้เล่นที่เคยผ่านต้นฉบับ และฝันว่าอยากจะกลับมาเยือน Forgotten Valley ที่เคยสร้างชื่อ และรากฐานให้กับเกมแนวนี้อีกครั้ง แต่จากเวลาที่ผ่านมานานกว่า 20 ปี และแนวเกมปลูกผักเองก็วิวัฒนาการจากเดิมไปมากมายทำให้การรีเมคกลับมาใหม่คราวนี้ แม้จะมีการอัปเกรดขึ้นมาจากของเดิมหลาย ๆ ด้าน เช่นงานภาพและเสียง QOL และเพิ่ม Event Feature ใหม่ ๆ เข้ามา แต่เมื่อเทียบกับเกมแนว Farming Simulation ที่มีมากมายในยุคหลัง ๆ นี้ ก็อาจจะบอกได้ว่า Story of Seasons A Wonderful Life ยังคงขาดหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะกับผู้เล่นยุคใหม่ที่ไม่ได้เคยอินกับเกมนี้มาก่อน ก็อาจจะทำให้ Forgotten Valley แห่งนี้กลายเป็นหุบเขาที่ถูกลืมไปจริง ๆ ก็ได้ และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Story of Seasons A Wonderful Life พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ